สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆ ไปดอนแล้วสิพาไปเก็บตะเกียบตากแห้งต้ม เมื่อวานความดันเราลดลงมาก บ้านใหม่ของเรา เมื่อวาน กินน้ำตะเกียบลงไป ก่อนเราจะไปตรวจสุขภาพ น้ำต้มเด้อพี่น้อง เราไปตรวจสุขภาพ
หมดเลย
ไปตรวจมาแล้ว จากความดันสูงลดลงอยู่นะคะ แล้วทีนี้เราก็สิเก็บไปตากแห้ง
บ่ตากแห้งต้มสดครับ แห้งก็มันแห้งคานี่เลย อืมต้มสด
ลองดูนะคะทุกคน ประโยชน์หลายอีหลี ความดันตาดอนสูงเมื่อวานได้ร้อยสามสิบแปด ต้มกินตอนเช้า ถ้าจะดีต้มสดเลย อืม อืม
มันหล่นอยู่นี่ในปีนี้รุ่นเกิด
ลูกงามๆ ฮัด มีประโยชน์อีหลีเลยเนาะ
พอแล้วดิ พอแล้วหลายเดะ
อืม
อืม อืม อืม เมียผมเป็นอะไรครับ สนามคอทำไม
เยอะๆเลย
โอ้ หนาว
อาทิตย์ใดก็มากิน ต้ม มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เด็ดออกเลยทุกคน ต้มสดเลย จากร้อยสี่สิบลดลงเหลือร้อยเท่าไหร่ตลอด คะ
ร้อยสามสิบ
สามสิบเท่าไหร่
กว่า อ่ะ
กว่าเท่าไหร่
ห้า ห้า หก เจ็ด
ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบหก ได้ผลเด้อจ้า เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าทุกคน ต้มกินยามมื้อเช้า เป็นยาระบายด้วยนะคะ
ส่ำนี้ก็ได้เลยเดะนี่พี่น้องส่ำนี้ก็ต้มได้แล้วนี่
ใช่
อย่าไปต้มหลาย กินมื้อละ กินหลายหลายมันสิขับทุกสิ่งทุกอย่างออกจากโพด
อืม มันเป็นยาขับสารพิษในร่างกาย
ส่ำนี้ก็พอแล้วนี่ นะ โอ้ย ผักก็งาม ป่น
อืม
ผักแป้น
พอแล้วติ
พอแล้วตั่วเนาะ
พอไว้แท้
เอ้า
คุณ พอไว้คัก
อ๋อ นี่เด้ไปเบิ่งบักละมุดข้อยปลูกมาเบิ่ง ปลูกไปกินหดน้ำมันเกี่ยวบ่เจ้าพาแต่ย่างหลาย
ใส่ อืม ปลูกทิ้งไว้ ป๊าด สวนพวกยายๆติ
เออ ใบมันมันสิบ่ติด
เอามันอยู่น้ำบะ น้ำดอกติ
มันติดลูกบ่
ไม่เห็น สวนผักขนาดย่อมเราก็ได้คือกันเด้อจ้า
โอ้บอกแน่นเนาะ
แข็งเป๊กเลยติ
เป็นไหม ว่าเบาอยู่
อืม ปึ๊บ
น้ำเนี่ยเหียมึง มันจะขาด
หือ
อืม เอาไปโอ้ย
จะเดินพาชมสวน
อืม ละมุดไปจังน้อยเนี่ยให้พาไปตัดมาเลย
โอ๊ย ได้กินบ่ดอก ไม่ได้สิไปเอาต้นบักม่วงมาปลูกล่ะ
บ่บ่นี่เดี๋ยวไปกิน
บ่ได้กินจักเทื่อจ้า
บ่ได้กินแล้วพ่อใหญ่ไปตัดก่อนน่ะ
มันตัดมันก็ไม่ได้กิน จ่งไว้แข็งเกเร
แล้วแต่ อย่าไปตัดของข่อย
โอ้ ม่วง
รู้แล้วให้ไปตัดของข่อย
ไม่ตัดก็กินไม่ได้นะจ๊ะ
แล้วแต่ข่อยกินได้ของข่อย
แข็งเกเรเลย มะมุละมุดอะไรไม่รู้
อืม
ปื๊ด ยายเราหยังมาปลูกวะนี่ เฮ้ย หลบไปสิตูบ พอกี่ตู้ตัวนี่ มึงมึงมึง อืม กล้วยพ่อใหญ่ กล้วยคุณตา หวีป้อมๆน้อยๆ สองเครือ สามเครือพอได้ให้พ่อใหญ่กิน ปลูกไว้ ไปเบิ่ง ยกเรือนใหม่ ถูเรือน ทำบ้านใหม่นะคะทุกคน แล้วเฮ็ดเรือนใหม่ ของแม่ป้านี่แหละจ้ะ เบิ่งบักม่วง ดอกหลายๆสิเป็นสภาพจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน ก็จะเหลืองๆหน่อย <laughs> โอ้ย ได้กินบ่บุ ก็จั่งบักม่วงสุกไปเลยนี่ล่ะ ฮัลโหล ยกบ้านใหม่ เอาดินใส่จะต้องถมให้มันแน่นๆ
แดงบ่ได้แล้วเบิด เรียกแท็กบ่ได้เลยเด้
อิหยังก่อ
ไปว่าแล้วค่อยหน่อยตัวนึงมันต้องเจ้าต้องเฮ็ดประตูอีกฝั่งหนึ่งประตูนี้ประตูนี้นำเวลาเจ้าเฮ็ดครัวครัวไฟ ห้องน้ำยื่นออกไปจั่งซี้ ว่า
ใช่สองอัน ใช่อันเดียวก็ได้
อิหยังอีกก็ ห้องน้ำห้องน้ำยื่นมาเห็นบ่ เห็นว่ากี่เพราะว่า ห้องน้ำอยู่ว่าจั่งซี้ บัดนี้ตอนนี้มีประตูไปหน่อยหนึ่ง เวลาเขาเจ้าเปิด เออเขาเจ้าว่าเฮ็ดครัวไฟย่างออกมาพร้อม
ก็สิออกตั่วเนาะ เออ ถูกแล้วต้องมีประตู
ฝั่งนั้นก็เฮ็ดประตูไว้แม่นบ่ ฝั่งนั้นก็เปิดประตูแม่นบ่
เอาประตู
จองประตูไว้
เออ ก็เจ้าก็เปิดออกไปครัวไฟเด้
มันได้เฮ็ดเสื้อครัวไฟมันสิมันต้องมีปล่องออก
แม่น กลับไปห้องน้ำนั่นเด้
แต่ตัวนั้นก็ต้องเฮ็ด คิดว่าต้องเฮ็ดล่ะประตู แต่จริงจริงข้อยบ่อยากเฮ็ดข้อยอยากเฮ็ดพู้น แต่ว่ามันบ่เหมาะสมก็เฮ็ดนี่ก็ได้
อือ บ่ดอก เรือนน้อยน้อยอย่าไปเจาะผนัง
เออ
หาประตูเก่าก็ได้ตั่ว
นะ
ประตูบานถูกถูกก็สิบ่ได้อยู่ติ
ได้หมด
อือ
บ่ถูกก็แพงบ่ได้หมดเขาขายหมดนะ
บ่ถึงพันก็มีตั่ว
เขาขายเขาขาย
พอได้เปิดผลักออกมา
เนี่ยเฮ็ด แต่ว่าห้องน้ำจะเฮ็ดในนี่เฮ็ดอ้อย่อไปจั่งซี้
ยื่นออกเด้อนี่
ยื่นออกไปจั่งซี้
เจ้าเฮ็ดครัวให้มันเต็มนี่เลย ให้เพิ่นผลักยื่นออกมา
มันจะสิมันจั่งสิโล่งสิวางของได้บัดนี้
อืม
เนี่ยเนี่ยเฮ็ดมาจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ปึ๊บ เริ่มมานี่เจ้าก็เฮ็ดต่อไปหั้น ลงไปหั้น
แม่น
ประตูย่างไปนี่
เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำอยู่พี้
เออ ก็ถูก
นี่เปิดออกมามีช่องหนึ่งเปิดมาให้เพื่อครัวไฟไปจักหน่อย อนาคตห่าเที่ยได้ต่อนี่อีกเที่ยหนึ่ง
อืม นี่หม้องนี้ให้มันเต็มครัวไป ยื่นออกไปนั่นก็ห้องน้ำ
อืม บรรยากาศครับ
อ้าว ก็ถูกแล้วมันก็จึงจะสวย ครัวจะได้มีที่นั่งเล่นนั่งอยู่ เอาบันไดใส่นี่ติ ใส่
มื้อนี้ก็สิซื้ออันนั้นมาก่อนนั่นล่ะ พอนั้นก็ซื้อมาให้เพิ่นโลด หน้าต่าง ประตูยังไปค่อยซื้อทีหลังค่อยค่อยซื้อเอา
อืมก็ต้องทุบให้แน่นก่อนจะก่ออิฐเด้อทุกคน
ซื้อมาแต่หน้าต่างให้เพิ่นก่อน
เพิ่นคือสิขึ้นหลังคาได้ลมปานนี้ อืม ห้องนอนมันน้อยบ่วะ
โอเค
อืม สภาพเรายกบ้านเด้อทุกคน
เจ็ดแปดแปด
ยกแล้วทำใหม่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู รีวิว
แปดสามแปด
รีวิวเรือนก่อน อืม หมดไปไม่เยอะนะคะ เชอร่าใหม่หลังคาใหม่ ก่อข้างล่าง ต่อเติมไปข้างหลังเป็นครัว และห้องน้ำ พื้นที่สวยงาม นะคะ ชีวิตบ้านๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ พุ่นเสียงธนูเบาตื้อดื้อดื้อดื้ออยู่พุ่น เฮ้ ดอกมะม่วงเยอะมากเลย พุ่นน่ะ อ้า ทุกคน มันบ่จับพร้อมเด้ มันสิเป็นคือต้นนั้น โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย